แต่ประเด็นว่าเรื่องนี้มันมีเด็กเนาะ ประเด็นว่ามันมีเด็กแล้วมันมีนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ห่วงเรื่องสิทธิเด็กกฎหมายโดยกฎหมายไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเด็กคนนี้หรือว่าอะไรใดๆก็ตามแต่โดยกฎหมายไงครอบครัวเด็กไม่ save เด็กไงถ้าแบบผู้ปกครอง save เด็กไม่ปล่อยให้เด็กมาพูดเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผู้คนเขาก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย นะคะดิฉันก็แนะนำนะคะใครที่จริงไม่ใช่ดิฉันหรอกทุกคนก็แนะนำนั่นแหละว่าให้หยุดเถอะ หยุดไปซะให้เด็กได้ใช้ชีวิตของเด็กตามปกติ ให้เขาได้ไปเรียนให้เขาได้มีความสนุกสมวัย นะคะที่ที่เด็กควรอยู่คือโรงเรียนไม่ใช่โรงพัก นะคะที่จริงเด็กไม่ควรจะมาอะไรแบบนี้ นะเด็กเขาควรได้ไปอยู่โรงเรียนสนุกสนานตามวัยตามอะไรเขาอันนี้ตะเวนแต่เด็กต้องไปขึ้นศาลบ้างเด็กต้องไปโรงพักบ้าง อ้าวลองคิดดูให้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่มันถูกต้องไหมมันไม่ถูกต้องนะคะ เขาไม่ควรต้องมาเป็นแบบนี้ เขาจะต้องเติบโตไปอีกไกล ชีวิตเขาเนี่ยจะต้องเจอผู้คนอีกเยอะเจอสังคมอีกเยอะ นะ แต่ก็ไม่ได้นำพาไงพูดแล้วก็พูดอีกอ่ะมันก็พูดซ้ำเขาก็ไม่ได้นำพา เขาก็ไม่ได้นำพาเดี๋ยวไปไลฟ์สดก็แวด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 อีกเหมือนเดิมไอตัวคุณจะพูดจะทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะแต่ว่าอย่าเอาเด็กเข้าไปเกี่ยวข้องเลย อย่าเอาเด็กเข้าไปเกี่ยวเลย นะ อย่าเอาเด็กเข้าไปเกี่ยวเลย ผู้ใหญ่จะทะเลาะกันอะไรกันก็ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ให้มันแฟร์ๆไปแต่อย่าเอาเด็ก มาเป็นเกาะเป็นกำแพงเป็นอะไรนะ มันมองมุมไหนมันก็ไม่ดีนะขนาดดิฉัน โดนเด็กเรียกลาอูลาอะไรดิฉันยังแบบลึกๆดิฉันสงสารนะดิฉันสงสารเด็กนะคะ ดิฉันสงสารเด็ก และดิฉันคิดว่าอยู่ดีๆเด็กไม่มีทางถ้าโดยปกติเด็กคนไหนอยู่ดีมันจะมาด่าดิฉันใช่ไหมล่ะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก นั่นแหละโดยสภาพแวดล้อมด้วยอะไร ด้วยการชักจูงด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เด็กเขาสำคัญตัวเองผิดเข้าใจตัวเองผิด ไปมันก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์แบบนี้นะคะ ย้ำอีกทีว่าที่ที่เด็กควรอยู่คือบ้านกับโรงเรียนนะคะ ไม่ใช่ศาลกับโรงพักศาลกับโรงพักไม่ใช่ที่ที่เด็กควรไปอยู่ ฉะนั้นก็จบเรื่องนี้ได้แล้ว จบเรื่องนี้ได้แล้ว นะไม่ใช่ไปดันทุลังอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ไปดันทุลังอยู่ มันไม่ใช่เรื่องดีนะเอาสมมุติว่าถ้าเราที่ดิฉันเป็นผู้ปกครองเด็กอย่างเงี้ยแล้วคนมาโห่ใส่ลูกดิฉันน่ะ ไอเราเป็นผู้ใหญ่เราอาจจะมีวุฒิภาวะมีภูมิต้านทาน กับเสียงโห่เสียงด่าแต่เด็กเขาไม่มี คุณต้องมองในมุมกลับนะคะเด็กเคยอยู่แต่ในสภาพแวดล้อมที่ คนกราบเขาไหว้เขาเรียกเขาว่าเป็นอาจารย์น้องนั้นน้องนี้มีแต่เสียงสาธุ แล้ววันหนึ่งเขาต้องมาอยู่ในสภาพที่เขาโดนโห่ไล่โห่อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เด็กควรได้รับอ่ะ